จะเป็นพิธีเปิดครับเพื่อที่จะได้แข่งต่อวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งเลยครับท่านนายก
วันนี้ ผมรู้สึก ยินดีนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาเปตอง ครั้งที่สามนะครับ หนองปลาโอเพ่นนะครับครั้งที่สามนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับการแข่งขันกีฬาเนี่ยเพิ่ม ความรักความสามัคคีในหมู่คณะกีฬานะครับ ฉะนั้น มีทั้งเปตองก็ดีนะครับฟุตบอลก็ดีตะกร้อก็ดีนะครับสามกีฬานี้นะครับ คาดว่าเร็วๆนี้จะมีการจัดแข่งขันขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดยังไงเดี๋ยวก็ นำชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ไหนๆผมมาหมู่เจ็ดแล้วนะครับก็อยากจะกราบเรียนว่า ป้าสุนทรเองนะครับได้ ปรับปรุงแก้ไขนะครับ สำคัญที่สุดเลยคือการมีเพื่อนมีฝูงนะครับมี connection ที่เยอะขึ้นนะครับฉะนั้นสุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณหนองปลาโอเพ่นครั้งที่สามครั้งนี้นะครับจงประสบผลสำเร็จนะครับดังที่ทุกคนตั้งใจไปทุกประการนะครับก็ขอเปิดโครงการณ บัดนี้ครับผมครับ
การ มอบเงินสนับสนุนให้กับเงินรางวัลนะครับให้กับทางคณะกรรมการ รางวัลละ สามพัน บาทเป็นสอง รุ่นนะครับ สองพัน บาทครับ มอบโดยท่านนายก ศิริวิทย์ อำไพวงศ์แล้วก็ประสานงานโดย
สามทีม เพชรเมืองย่าสองทีม หนองก้างปลาแปดทีม